คุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเถียงทันบ่วงนะครับ รายการที่จะขยี้ดราม่าต่างๆ และหยิบยกทฤษฎีต่างๆ มาให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกัน และแน่นอนว่าทุกทฤษฎีจะเป็นของพิธีกรรายการหนุ่มสุดหล่อคนนี้ทรงอินซูเองนะครับ เป็นทฤษฎีสำหรับตัวผมเองเท่านั้น ซึ่งผมก็ไม่รู้มันจะเป็นจริงหรือเปล่า เพราะงั้นก็เก็บไปคิดกันอย่างเดียวนะครับ เป็นข้อคิดอย่างเดียวนะสำหรับทฤษฎีวันนี้นั่นก็คือเรื่อง The Amazing Digital Circus และสำหรับตอนที่ เจ็ด เท่านั้นนะครับ อันที่จริงผมเก็บทฤษฎีจากคนอื่นมาค่อนข้างจะ พอสมควรนะครับ ผมก็ดู The Amazing Digital Circus มาครบทุกตอนแล้ว ซึ่งตอนที่ เจ็ด เนี่ยควรจะเอามาพูดอย่างยิ่งเลยละครับ เอาละครับ เรื่องแรก ทุกคนอาจจะรู้มาบ้างแล้ว เริ่มจากฉากนี้นะครับ หลังจากความฝันของแจ็คที่เกี่ยวกับเพื่อนของเขา ดวงตาแบบนี้คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันเหมือนอะไร นั่นคือนามธรรมยังไงล่ะครับ ซึ่งน่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าพวกฮอมนี่ไม่มากดกิ่งประตู แจ็คก็คงจะกลายเป็นนามธรรมไปแล้วในห้อง และไหนๆก็เกิดมาถึงห้องของแจ็คแล้ว ดูรูปนี้นะครับ ซึ่งทุกคนรู้ดีอยู่แล้วมันคือห้องของแจ็ค ซึ่งมันเหมือนเด็กมากๆ และก่อนที่จะถึงช่วงท้ายตอนของตอนนี้ มันมีรูปความทรงจำของแจ็คโผล่มาซึ่งมันเกี่ยวกับการชนแล้วหนี ตามที่ทุกคนเคยพูดไว้จากช่องเมฆทีเฮสนักพากเกอร์ ซึ่งผมขออนุญาตยกมาพูดนิดนึง และ ในช่องนั้นเขากล่าวไว้ว่าแจ็คอาจจะชนเด็กแล้วหนี และมีคนหนึ่งที่ในตอนที่สี่นั้นถูกรถชนเหมือนกัน นั่นก็คือแกงเกิล ไม่แน่ เพราะว่าในโลกความจริงนั้น เออแกงเกิลเนี่ย เหมือนหน้าตาเหมือนเด็กมากๆ ก็เลยทำให้แจ็คเข้าใจผิดไปว่าชนเด็กไปแล้วก็วิ่งหนีไม่ใช่ขับรถหนีครับ และนั่นทำให้แจ็คฝังใจมาตลอด ก็เลยอาจจะทำให้แจ็ค คิดมากหลังจากที่เจอแกงเกิลทุกครั้งนะครับ และทฤษฎีสุดท้ายที่จะพูดใน ท้ายตอนนี้ นั่นคือนี่ครับ คิงเกอร์พูดว่าสแครชคนแรกที่กลายเป็นนามธรรม ซึ่งตอนนั้นเคนไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเลย และหลังจากที่คิงเกอร์พูดประโยคนี้ไป เคนก็ดูเหมือนจะลนลานแปลกๆนะครับ คิดอย่างนั้นไหม และนั่นอาจหมายถึงคิงเกอร์อาจจะสามารถมีสติตอนที่มีแสงได้แล้วก็เป็นได้ เอาละครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ถ้ามีเรื่องอะไรที่ผมอยากจะเอามาพูดอีกก็จะเอามาพูดนะครับ เจอกันวันหลังไม่วันไหนก็วันหนึ่ง สวัสดีครับ เจปืน